นุ่มขึ้นเยอะมีความรู้สึกเหมือน51ปีที่แล้ว oh. คือตอนนั้นผมอายุ25 <Okay. S 1> ผมได้มีประสบการณ์ทางการ <Okay. S 1> เหมือนวันนี้ exactly ตอนนั้นผมมาช่วยราการอยู่กับนรมตรีปีดาพัฒนา,ภา,าอาหารทาบุตรซึ่งเป็นรลนตรีสำนักนายกคนเดียวสมัยก่อนแล้วก็เป็นวิปของรัฐบาล สมัยท่านอาจารย์ครฤทลิ์เป็นนายกมนตรี51ปีที่แล้ววันนี้บรรยากาศคล้ายกันเพราะสมัยก่อนเนี่ยพักร่วมรัฐบาลก็มีหลายพักก็เป็นผลพวงต่อจากการเขียนกฎหมายทางการเมืองการให้พักการเมืองต่างๆก็ทําให้การเมืองเนี่ยต้องเป็นในสภาพที่ไม่ไม่มีพักใหญ่มากนัก ตอนสมัยที่ผมขึ้นมาเป็นพักไทยรักไทยตอนนั้นด้วยกด้วยรัฐมนูนปีส4ัสี่สีสองพิก็ทำให้การพรกการเมืองแข็งแรงแต่หลังจากปฏิวัติแล้วก็คงไม่อยากเห็นการเมืองแข็งแรงก็เลยมาเป็นอย่างนี้แต่นั่นแหละมันก็เป็นความท้าทายผมเป็นคนไม่มองเห็นปัญหาเป็นปัญหาผมมองปัญหาเป็นการท้าทายวันนี้กำลังท้าทายพวกเรา ที่เป็นพรรครวมรัฐบ,บาลว่าเราจะต้องสร้างความเป็น,ปน,นตึกแผ่นสร้างวามแข็งแรงของพรรครวมรัฐบ,บาลถึงแม้ว่าเสียงจะเกินกึ่งหนึ่งไม่มากเกินไปนะักแต่ว่าถ้าเราด้วยความสามัคคีความเป็นน้หนึ่งใจเดียวกันความมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาของชาติมันเสียงหนึ่งเสียงก็พอเกินหนึ่งเสียงก็พอ วันนี้เราเกิดเยอะกว่านั้นเยอะแล้วเข้าใจว่ามีกามียุทธการซึ่งไม่ค่อยบึงบัารนาเท่าไหร่ก็มีมาทุกฝ่ายก็ไม่เป็นไรยังไม่ต้องพูดกันันนี้ในสมัยที่5 1ปีที่แล้วผมนี่แหละมีบทบาท ในการควบคุมสอสอให้มาบทในกฎหมายสาคัญทุกรอบไม่ว่าจะเป็นงบประมาณหรือกฎหมายสาคัญของรัฐบ,บาลผมต้องไปอยู่ในสภาต้องไปไล่ตามห,หน้าพักต่างๆแล้วก็ทำบัญชีบัญชีที่รัาสีดไม่ถึาาเข้าใจก็ทำบัญชีเพื่อให้ผู้แทนทั้งหลาย ได้อยู่ในสภากันให้เรียบร้อยมั่นใจว่าเราชนะบุตรก็ประคองอยู่พักหนึ่งนะครับก็หลังมาก็ออกปดมีเหตการณ์หลายอย่างนี้บังเอิญ่าของเราเนี่ยเอ่อมีพรักภูมิยจไทยถอนตัวจากการรูงทั้นบไปในจังหวะที่มั่นใจว่าได้เปลี่ยนทางทางกันหนึ่งแต่ในจังหวะที่ ไม่เจนนาแมรี่ก็ไม่เป็นไรวันนี้ก็พักลูกนบาลก็ยังเป็นฝึกแข่งแข็งแรดีจากการที่ผมได้พบปะทุกๆคนหัวหน้าพักทุกๆคนทุกคนก็ยังยืนยันว่าเราจะไปด้วยกันแล้วผมบอกว่าผมจะบอกในหัวหน้าพักเพื่อใคยว่าและทีมนี้แหละทีเ่เมื่อเลือกตั้งแล้วก็จะเป็นโคลิชันกันอีกขั้น คือเมื่อมันไม่ทิ้งกันขนาดนี้ก็ต้องไม่ทิ้งกันตลอดไปจริงไหมครับเรั้วันนี้จากที่ผมเคยมีประสบการณ์51ปีที่แล้วผมมีความรู้สึกว่ามันไม่วันนี้ดีกว่านั้นเยอะวันนี้ดีกว่าวันนึ้งเยอะแล้ววันนี้ตัวผมเองถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นเด็กอายุ25นั่นไล่ตะคุก สอสอมาประชุมแต่ว่าวันนี้อย่างน้อยๆก็คือว่าความที่เป็นพี่ๆของทุกท่านมาก่อนบางคนก็อาจจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานเพราะผมก็เจ็ดบหกแล้วนะก็ยังง่ายกว่าง่ายกวันนั้นเนี่วันนั้นยังทําได้วันนั้นยังต้องไปขอตังค์คนอื่นมาใช้ วันนี้ยังพอมีตมักใช้เองบ้างก็น่าจะโอเคกว่านะครับก็มั่นใจว่าเราสามารถประคองรัฐบาลได้แล้วก็ปัญหาที่เราจะต้องแก้ให้ประชาชนวันนี้มันเยอะอย่างที่ผมพูดรายการของของสงทอมทเมื่อวันนี้17คือวันนี้บ้านเมืองเรามันเสียหายไปมากการบริหารที่ผิดพลาด โดยเฉพาะการบริหารทางเศรษฐกิจและระบบราชการที่เติบโตเยอะไปมีเยอะไปแล้วก็ซับซ้อนไปซึ่งระบบราชการก็ดีมันจะต้องเปิดเผยชัดเจนที่จะทำให้ประชาชนได้ใช้บริการมากเพราะนั้นการปรับปรุงรัฐบาลกับการบริหารประเทศเนี่ยจะว่าแย่ก็แย่จะว่าดีก็ดีเพราะเรามีจเทคโนโลยีใหม่มาช่วยทำให้มันดู เร็วขึ้นแก้ปัญหาเร็วขึ้นแต่วันนี้เราต้องการพวกท่านทั้งหลายว่าเราจะต้องอดทนช่วยกันและรัฐมนตรีทั้งหลายก็ทำงานไปด้วยต้องแบ่งเวลาให้ดีครับแบ่งเวลาให้ความอบอุ่นกับสสด้วยเพราะสสเขาอยู่ใกล้ชิดประชาชนบางทีเขามีทุกข์มาเขาก็ไม่รู้จะไปบ่นกับใครก็ต้องบ่นรัฐมนตรีใรูปพักก็ดีรัฐมนตรีรูปรัฐบาลก็ดีก็ เมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนรัฐมนตรีมีทั้งสี่สิบแปดสิบเก้าคนเขาหนึ่งต่อสี่หนึ่งคนดูแลสี่คนก็เขาดูแลกันได้ปอบแล้วผมเชื่อว่าวันนี้ถ้าแต่ละพักแบ่งรัฐมนตรีให้ความอุกคุณแก่สสมันก็จะมันคงนะครับเพราะว่าบางทีบางครั้งก็ อาจจะถ้าไม่ดูแลก็ถูกตีท้ายขัวนะต้องดูแลดีๆก็ไม่ถูกใครตีท้ายขัวเพราะวันนี้เรามีพวกชอบตีท้ายคัวอยู่ก็ผมเชื่อว่ารัฐบาลผมผมเชื่อในทฤษฎีอันหนึ่งว่าเซนต์แบ็นะครับเวลาปะเวลาเรามีปัญหาเราเซนต์แบ็เราถอย แต่เวลาป้าวสแปกเนี่ยคือการตีกลับมาเหมือนเราตีลูกลูกเทนนิสเนี่ยตีเข้าฝา้าปึ้งเนี่ยเวลามันป้าสกลับมาเนี่ย s t ร o n g e r t h แด s เ t ร็จนะครับเพราะนั้นการที่เราแก้ปัญหาของเราวันนี้เมือม่อปัญหาเรียบร้อยแล้วผมมั่นใจว่ารัฐบ,บาลนี้จะแข็งแรงกว่าแข็งแรงแข็งแรงกว่าที่แล้วมาเพราะว่า มีความสามัคคีกันและไม่มากเกินไปไม่เท่าเกินไปหน้าที่จะทำงานได้ดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงมหาดไทยซึ่งเป็นกระทรวงที่ส่งนโยบายถึงมือประชาชนวันนี้ได้ท่านรองผูง้บำาเข้าไปนั่งก็ไม่ค่อยดูเท่าไหร่ไปถึงอาทิตย์แรกย้ายอาทิตย์ที่สองคนก็ถือว่า บางทีบางครั้งเนี่ยประเทศเราเนี่ยต้องการความเด็ดขาดเฉียบพันบางทีเราช้าไประโมงมากไปก็ไม่ค่อยแต่เวลาจะเฉียบพันต้องมั่นแม่นยำถ้าแม่นยำแล้วก็ตัดสินใจเร็วๆดีกว่าก็อย่ามัวระมงมากวันนี้เราไม่มีเวลาระมุงคนอื่นระมุงโชว์เราแล้ว,ลวเราขอละเลยก็ไป็นที่เอาใจก็ ผมได้เห็นรัฐตีหลายท่านขยันมากตั้งใจทำงานแต่ต้องระวังนะเพราะว่าวันนี้ผู้คนเราเนี่ยมันหลากหลายรู้หน้าไม่รู้ใจบางทีก็จะมาในรูปแบบต่างๆรัฐตีก็อยากให้ร,รัฐตีต้อนักแน่น เข้มแข็งนะครับจะได้ทำการเมืองของเราให้ดีผมก็ว่างงานดูถ้ารัฐตีคนไหนอยากจะใช้งานจะรโทรศัพท์ปรปรึกษาอะไรก็ยินดีนะครับแม้นักศสจ์อยากชวนผมไปเที่ยวบ้างบ้างก็ยินดีนะครับยินดีผมยังคิดว่าเออไม่มีอะไรทำก็อาจจะอยากขับรถ เที่ยวทั่วประเทศไทยไปดูว่าพาา่อค้ายาเสพติดยังหลงเหลืออยู่ที่ไหนบ้างจะไ,ได้มาฟ้องให้ฟังก็ผมตอนนี้ชาวบ้านวันนี้ยอมรับเลยว่าเดือนร้อทางเศรษฐกิจหนักที่สุดแต่ขอรัฐบาลจัดการ,การยาเสพติดก่อนเพราะยาเสพติดทุกแล้วก็วาวะนั้นวันนี้พอเราเข้ามาทำกันระยะหนึงที่เอาจริงเอาจังกันมา,านี้น จับได้เยอะมากแต่ปัญหาคือเรื่องของการรีแฮงซึ่งผมได้ได้ให้คำแนะนำไปว่าสถานีรีแฮี่ยต้องมีทุกอำเภอที่มียาเสพติดทานั้นเราสามารถใช้ตรงไหนก็ได้อย่างเช่นว่าตรงอำเภอนี้มีต่อชะดก็เป็นปุปรับปรุงโรงนอนต่อชะดที่ว่างอยู่แล้วก็เพิ่มโรงนอนเข้าไปก็ ร่วมกันหลายกระทรวงเขาไปเอาคนมาบำบัดได้สาธารณสุขเข้าไปช่วยลที่โรงพยาบาล่ไม่พอก็ตรงไหนมีที่เช่นว่าโรงเรียนร้างโรงเรียนนี้ปิดไปแล้วก็มาทำโรงนอนเพื่อไปบำบัดอะไรอย่างเงี้ยเราจับด้วยบำบัดด้วยก็จะหมดเร็วเรื่องของกัญชา วันนี้เป็นปัญหากับต่อการท่องเที่ยวมากหลายที่นักท่องเที่ยวหายไปด้วยกัญชาเพราะนั้นกัญชาเสีเนี่ยอันตรายต้องรีบกลับมาควบคุมให้ได้เพราะว่าวันก่อนมีอยู่สามีภรรยาคนอินเดียมนฮันนีมูนที่ภูเก็ต อย,อยู่ตอนเช้ามาภรรยาตายพบว่าสามีเป็นหมอก็พยายามดูกล้องวงจรปิดว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นปรากฏว,ว่าไปซื้อบราวนี่มาใส่กัญชามาแบ่งกันกินคนละครึ่งภรรยาตายดังนั้นวันนี้เนี่ยระบบการควบคุมคือวันนี้เราเนี่ยไม่ค่อยได้มีระบบการควบคุมที่เป็นระบบ ในทุกๆเรื่องนะทุกๆเรื่องเพราะนั้นใ,นใครที่เป็นหน่วยงานไหนที่มีไลไรเส้นมีอะไรต้องมีเล็กเรื่นที่ชัดเจนเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนนะครับโดยว่าสารสุขเป็นต้นครับผมมั่นใจว่าวันนี้พวกเราทุกคนจะมีความสามัคคีกัน,นแล้วก็ผมเนี่ยพ้นพ้นบ่วงผมแล้วเนี่ย ผมจะแวะไปเยี่ยมท่านทั้งหลาย <Okay. S 1> ไปตามทุกจังหวัดนะครับแวะไปเยี่ยมไปไปให้คำปรึกษาคำแนะนำนะครับมีอะไรก็ไม่ต้องเพียงใจวันนี้ไม่ใช่ว่าจะไม่รู้จะบรรยายเรื่องอะไรเพราะว่าพูดมเยอะและ้วก็ขออย่างเดียวว่าอยากจะแชร์กับท่านว่า51ปีที่แล้วผมมีบรรยากาศเหมือนวันนี้แล้วก็ผมเป็น ผู้ที่ทำหน้าที่โดยตรงต่อการประสานงานพักรูปรังปันแล้วก็ตอนวันแต่งงานผมผมแต่งงานหลังจากที่รัฐบาลนั้นหมดสภาพไปล้ยุบสภาและผมก็แต่งงานเพราะคงงานแต่งงานผมมีแต่สอสอวีแกอยู่ประมาณพัน 1, คนเป็นสอสอสักแปดร้อยกว่าถึงเก้าร้อยะไปงานผมเยอะมากตอนนั้นไม่ใช่สอสอคือนักการเมือง รวมทั้งรัฐสีพวกอะไรอะไพวกตำรวจติดตามพวกอะไรอไเนยไปรนะ่วมงานเยอะมากเลยก็อ,อ,อยู่มาจน <c oughs> เป็นปู่เลยอยู่มาเป็นปู่เลยก็หวังว่าจะช่วยเป็นกำลังใจให้พวกท่านทุกคนว่ามีผมอยู่ที่นี่อย่าว้าววมีผมอยู่ที่นี่อยากปรึกษาแวบมาหา อยากมากินข้าวด้วยแรกมาเพื่อที่ให้พวกเราได้ทํางานกันอย่างสบายใจผมแล้วไม่ต้องไปตกใจกับคะแนนเสียงที่หายไปนะครับมันหายไปได้มันก็กลับมาได้ก็หวังว่าทุกท่านคงจะมีกําลังใจแล้วก็มีผมอยู่ทั้งคนนะครับก็ได้ได้นโยกอิง แถมพ่อนายกเองไปช่วยเป็นที่ปรึกษาให้เลยนะจ๊ะ